เป็นอะไรหรือเปล่า
เออ คือ เราเจอแฟนเก่าอะ
เราเปลี่ยนร้านกันไหมคะ
ไม่เป็นไรหรอก กินร้านนี้แหละ
เราเปลี่ยนได้นะ เธอไม่เห็นต้องทนกับสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกแย่เลย ถูกไหม
คือว่า เราไม่อยากรู้สึกแบบเนี้ย ทั้งที่ตอนนี้เรากับฮิมเป็นแฟนกันอยู่
ไม่ค่ะ ไม่เลย ถ้าเธอยังรู้สึกอยู่อ่ะฮิมเข้าใจ
ถึงตอนนี้เราจะทดลองเป็นแฟนกันก็เหอะ แต่เราไม่อยากให้ฮิมรู้สึกไม่ดีเลยอะ
อย่าคิดแบบนั้นสิ ฮิมจะเป็นแฟนที่ดีนะ ฮิมไม่ต้องอยู่กับเธอ support เธอ ทั้งตอนที่ดีและไม่ดี ไม่เป็นไรนะ เนล เธอรู้สึกได้นะ ถ้าเธอยังรู้สึกอยู่ มันไม่แปลกเลย ไป เราเปลี่ยนไปอีกร้านหนึ่งดีกว่า ไปค่ะ